วันนี้เราก็มีนัดทานข้าวกันนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์นะฮะที่ Holiday Inn นะฮะสีลม เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ นัดการช่วงเที่ยงนะฮะห้องอาหารถึงเปิด
พบกันอีกครั้งนะคะกับอาหลานสายแหลกนะคะ
วันนี้
เราจะมาทานข้าวค่ะ ที่ไหนนะ
ที่ไหน
ห้องอาหาร Brasserie
สีลม
สีลมเนี่ยถ้าทาง แม่ครัวต้องมาไล่พวกมึงแหละ
อ่ะปะค่ะปะ
เป็นบุฟเฟ่ต์นะครับ อาหารนานาชาติไทยจีนฝรั่ง Holiday Inn นะครับ อยู่ตรงถนนสีลม ตรงหัวมุมแยกสุรศักดิ์ 500 เมตรครับจาก BTS สุรศักดิ์ 800 เมตรจาก BTS สะพานตากสิน พร้อมแล้วมาลุยกันเลยครับเพื่อนๆ มาละซัดเลยเหรอ สบายสบายมาเรียซัดเลย
สัตว์โหกค่ะ
ซัดโหก
เตรียมตัวมาพร้อม
เปิดมาน้อย
หอยแฝดด้วยเหรอ
ฮะ
หอยแฝด
อ่ะ
อันนี้น้ำพริกอะไรนะน้ำพริก
หนุ่มปะ
ไม่ใช่ ไม่รู้จำไม่ได้ มีอยู่3 อย่างในนั้น
ถูกใจ กินไม่อั้น
อร่อยไหม
คุณทรง คุณทรง เอาอะไรกระเพาะปลาเหรอ
เอากระเพาะปลา
อืม
เลือกไม่ถูกเลยเยอะแยะไปหมด น้องเซนกินอะไรลูก
อยากรู้ว่ามุมนี้มันคืออะไร
มุมนี้มีกระเพาะปลา
ไม่มีกินแล้วเหรอ
กับอะไร ยังลูกป้านีกำลังจะมาดู เดี๋ยวป้านีดูให้
เนี่ยกระเพาะปลา
นี่กระเพาะปลาและเนี้ย
อ๋อน้ำซุป
อันนี้น้ำซุปลูก
อันนี้เหมือนเขาให้เราหั่นเองนะ
ไม่
ใช่ปะ
มากินซาลาเปา
ขนมจีบ แม่ พ่อฉัน ขอเห็ดอันนึงนะ
อืม
เมื่อกี้นี้อากอไปถามเขาเหรอ
อะไรนะ
ว่าไม่มีแซลมอนนะคะ
ก็คุณพ่อบอกคุณพ่อเป็นคนบอก
เหรอเขาบอกว่าตรงนี้ไม่มีแซลมอนเหรอ
ใช่ป่ะ อืม
เสียใจเลย
อดเลย
เดี๋ยวต้องใส่เอฟเฟกต์ไปด้วยนะเวลาเสียมีน้ำตาไหล
ปิ้วปิ้วปิ้ว
เขาให้มึงนั่งกินได้ถึง3 โมงเย็นเลยนะแต่ว่า
โอ้
อาหารเนี่ยเขาจะเก็บตอนประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง
เหรอ
2 โมงครึ่ง
ใช่
ใช่ใช่
แต่ว่าอ๋อก็คือถ้าเกิดมีอาหาร
ก็นั่งได้นั่งได้ถึง3 โมงอ่ะ
ไม่อย่างนี้ก็
อย่างพวกเครื่องดื่มอะไรคงยังไม่เก็บแหละแต่พวกอาหารพวกนี้คงไม่ได้แบบเติมอ่ะ
อ๋อก็แค่บ่ายสอง
นั่งตัก
เนี่ยก๊อฟ
ของขึ้น
ตรงนั้นมีหมอนนอนเนี่ยเอามานอนก่อนตื่นมาแล้วกินต่อ
อ๋อ
เดี๋ยวรอคราวหน้าได้ไหม
นี่
อืม
ยังก็ยังไม่หยุด
ยังเอาเนี่ย
เมื่อกี้นี่หนูบอกว่า
จอดแล้ว
เมื่อกี้นี่หนูบอ
จอดแล้ว
จอดแล้ว
จอด
กว่ารูปลงโซเชียลอ่ะถ่ายแบบน่ารักกินแบบน่ารักนิดหน่อยพอแต่ความจริงเหรอ
อืม พูน
คนคงกลัวว่าแบบมันกินกันได้ไงคุณย่ายังบอกเลยว่ากินกันได้ยังไงเยอะขนาดนี้
เอากระเพาะที่ไหนใส่เนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้คือทีรามิสุนะคะ อันนี้คาร์ดินานค่ะ แล้วก็อันนี้บลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ อันนี้ช็อกโกแลตบราวนี่นะคะ ส่วนอันนี้เหมือน คัสตาร์ด คัสตาร์ด
จำได้หมด
เอาใส่ไปในจานให้หมด
แล้วเนี่ยล่ะอันเนี้ยตั้งนานละเหี่ยวมาแล้ว
เอามานี่
อ่ะอันนี้เขาแม่เขาขอกินก่อนให้เขากินก่อน
อ๋อ อืม
หมด ราบคาบเรียบ
อืม
โอริโออร่อย
มีโอโร่ปั่นข้างในอะเหรอ
ไปดิไปแล้วก็ไปถ่ายเขา
ป้าตักมาให้ป้าลูกหนึ่งดิ
ตอนทำ
คอยดูดิ
เนี่ยลูกหนึ่ง
ป้างลุกไปเลย
มันมีใส่ช็อกโกแลตด้วยนะมันมี
ไม่ ใส่อ๋อไม่
เนี่ยตรงเนี้ย อ้าวน้องไปไหนละ เนี่ยท็อปปิ้ง น้องเขาไปเอาไอติมมั้ง
ก็ โอริโอครับ อันนี้น่าจะเป็นอัลมอนด์ป่าวะ แล้วเนี้ย อ๋อ แล้วพวกนี้นี่คือ
อันนี้ก็เหมือนซอสราดอะ
โอเค แล้วพี่นีอ่ะพี่นี
เออใช่เอาอีกถ้วยนึงครับโอริโอ
พี่เอาแบบนี้อีกถ้วยหนึ่งครับ แล้วก็ใส่อะไร
เขาใส่หมดอ่ะ
อ่าเขาไม่ดูหรอก อุ้ยผู้หลิมไม่มองหรอก แล้วดูแลวท่าทางเขาอ่ะ
หน้าตาแบบนี้พร้อมบันเทิง
แล้วท่าทางเขานี่พร้อม
ก็วันนี้นะคะ ขอจบคลิปแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าตอนนี้อิ่มเดินแทบไม่ได้แล้ว
อืม
เหนื่อยแล้ว แต่ก็
เหนือเนี่ย
อร่อยค่ะ โดยรวมก็โอเค
ดีครับ
โอเคครับ
อาว่าไงเต็ม
ดีครับดีครับวันนี้ดีครับอาหารโอเคครับ
ท้องแทบแตก
ใช่
โอเคครับ
โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบาย ครับ
บาย
บ๊ายบาย